เอาละกราบสวัสดีครับผม วันนี้ผม ไปจะมาทำคลิป special นะครับ เกี่ยวกับ Slender The Arrival นะครับ คือจากที่เราเล่นจบกันไปแล้วใช่ไหม เราก็มาทำคลิปกันหน่อยแล้วกัน โอเค วันนี้ผมมี stage ลับ ผมจะมาปลดล็อกมันนะครับ เป็น stage ของชาลีนะครับ ชาลีก็คือผี ที่คนหายนะครับ ที่เราเห็นประจำ นะครับ ที่เป็นผีอ่ะ ผีแห้งๆอ่ะครับ ก็ วันนี้จะมาปลดล็อก แล้วก็เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับไอ้เกมบ้านี่ เอาล่ะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือมาที่ stage ของ Flashback แล้วก็ หาตุ๊กตาหมีครับ โอเค ไอ้เจ้านี่แหละ กดไปที่ตัวมัน แล้วมันก็จะค้าง ใช่ แล้วก็จะมีใครไม่รู้สวดมนต์ แล้วเราก็จะ มาที่ stage นี้เอาล่ะ ตอนนี้เราเล่นเป็นชาลี นั่นก็คือน้องที่มัน หายตัวไปนั่นแหละ แม่มึงเรียกแล้วมึงกลับบ้าน แม่เรียก กลับบ้านเดี๋ยวนี้ เรามาเดินเล่นแถวชายหาดนะครับ บนบ้านชาลีใกล้ๆกับชายหาดอะไรปะ ไม่แน่ใจ โอเคครับ อันนี้เป็นของเล่นของชาลีที่เราเก็บตอน CR มาครับ เอาละก็มันก็จะวิ่งวับวิ่งวับอ่ะแต่ก็ตามเก็บไป โอเค ก็ตามเก็บ คือผมเพิ่งปลดล็อกเมื่อกี้เลย คือผมเพิ่งรู้ด้วย ผมก็เลยอัดคลิปเลยนะครับ แม่มึงเรียกแล้วกลับบ้าน เอาละก็ เขาคุยกันอยู่นะฮะ เขาตามหาลูก เอาละเราเข้าสู่โซนของไอ้เป็ดแล้ว น่ากลัว พ่อก็เริ่มรู้แล้วใช่ไหม ลูกหาย โอ้เสียง เบสดังชิบหาย ใครเล่นเบสวะ โอ้ น้องชาลี น่าสงสารจริงๆอะ เอาล่ะ นี่ก็คือทั้งหมดของ Memory นะครับ ก็คือ stage ของ Memory เอาล่ะ ต่อไป เพื่อจะไม่ให้คลิปมันสั้น ผมจะมาเล่าเรื่องราวนะครับ ของไอเกมผีนี่ละกันนะครับ เอาล่ะ เริ่มแรกนะครับ เราคือลอเรน ก็คือเพื่อนของเคส เคสเนี่ยมันเป็นเจ้าของบ้าน บ้านตอนแรกที่เราไปเจอใช่ไหม นั่นแหละ มันจะขายบ้านนะครับ เหมือนมันเจอไอ้ผีพวกเคี้ยนี่แหละนะครับ แล้วอีกคนนึงก็คือ CR CR ก็คือคนเหมือนเป็นเพื่อนเคสอะไรประมาณนี้หรือเปล่า เป็นแฟนไม่แน่ใจนะครับ ก็เหมือนโดนไอ้สองคนเนี้ย CR กับเคสเนี่ย มันโดนไอ้เปรตไล่ล่าอยู่ แล้ว CR ก็บอกให้เคสฆ่าตัวตาย แต่ว่าเคสไม่กล้านะครับ เคสไม่กล้าทำนะครับ แล้วเหมือนว่าตัวเราเนี่ยลอเรนมาหาเยี่ยมเคสที่บ้านใช่ไหม แล้วเคสไม่อยู่ เหมือนเคสหายตัวไป เคสก็ไม่แน่ใจว่าเป็นใคร หรืออาจจะเป็นไอ้ป้านะครับ ไอ้หน้าขาวๆอ่ะ ก็เหมือนเคสโดนอี Slender Man เนี่ยไปทำเป็นทาสนะครับ แล้วตัวเราก็มาหาเคส แต่ไม่เจอ CR ใช่ CR ผมจะลืมเล่า ตอนที่เราตอน stage The Arrival ตอนจบเกมอ่ะ อันนั้นคือศพของ CR ใช่ โดนไอชาลีจับตัวมาใช่ไหม เหมือนมีตัวอะไรวิ่งใส่ CR แล้วจู่ๆ CR ก็ไฟไหม้ตายนะ ก็คือไอเทสนั่นอะที่ CR แม่งร้องอะโดนไฟไหม้ตาย แล้วชาลีคือใคร ชาลีก็คือน้อง ที่เราเล่นไป โดน Slender Man จับตัวไป ใช่ โอเค ผมก็สรุปไม่เก่งมาก แต่ว่าก็นี่คือทั้งหมดที่ผมรู้นะครับ ลอเรนก็ มันจะมี stage หนึ่งเหมือนลอเรนถ้าเกิดเล่น hardcore ลอเรนจะรอด นะครับ โอเค งั้นผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ